วันนี้สั่งน้ำนะคะ สั่งเป็นน้ำส้มสด เดี๋ยวเขาก็จะมาทำให้ดู ค่ะ อันนี้คือคนทำของเรานะคะ ภาพบรรยากาศ สั่งน้ำส้มไปประมาณ Orange Juice ราคาที่ 333ทำผ่านเครื่องนะคะ Orange Juice Fresh Juice ว้าว คือเขาก็จะคั้นใส่เป็นลูกใส่เป็นลูกไปเลย เข้าไปที่เครื่อง โอเค เครื่องอันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบเครื่องปั่นคั้นน้ำอ่ะ แล้วก็บีบบีบออกมา แก้วเล็กๆนั้นไม่ใช่ถูกนะคะ 333 ตะกร้า แล้วก็ใส่ไอซ์เข้าไปนิดนึง อ่ะ แล้วเขาก็จะเท ว้าว คือมันเป็นแบบว่า original juice ส้ม น้ำส้ม อ่ะ เสร็จแล้ว เขาก็จะเข้าไปที่เครื่อง ค่ะ เหมือนเครื่องอัดชาไข่มุกของเราอ่ะ ว้าว Thank you ได้แล้ว So juice เรียบร้อยแล้วก็จะมีให้ Thank you โอเค ก็จะมาดู แก้วเล็กๆราคา 333 Original Thank you bye เห็นไหม จะไปแล้ว ไปน้ำส้ม ว้ายน้ำส้มเลื่อน การเดินทางของเรา เดี๋ยวเราจะพาลองเดินมาทางนี้ดู น้ำส้ม นะคะ บรรยากาศโดยรวมนะคะ แล้วก็จะเป็นร้านที่เราเพิ่งมาซื้อซูชิเมื่อสักครู่นี้ ถึงแล้ว ถึงเพื่อนของเราแล้ว
ถุงนี้อร่อยมาก
ได้อยู่
ทำไมลงครัวไม่ทำอย่างนี้
บ้านเรา เหมือนบ้านเราเลย
พี่แพทได้ของมาแล้ว
ได้แล้วแต่ว่าไม่ตรงปกนิดนึง
ทำไมอ่ะ สั่งอะไรไว้
สั่งแบบเก็บ
<laughs> ไม่มีความเผ็ดเลยอ่ะ
เมื่อกี้ไปสั่งนี้ที่เราก็สั่งเผื่อกัน
ก็เลยกลับไปถามว่าไม่มี GPS กันเหรอ
วันนี้คือหมดไปหมด
มันบอกว่าอันนี้น่ะถูกแล้ว
อ้า
แล้วอันนี้ไม่ได้สั่งแต่ได้ผัดผักมามันบอกว่าเป็นมีเซฟ
<laughs> เอา
มันเป็นเซต
อ๋อ
แต่ว่ารูปที่เราสั่งอ่ะไม่ใช่ไม่เหมือน
<laughs>
ไม่เหมือนเลย กินสรุป
โอเคมา นี่เดี๋ยวลองน้ำส้มที่เป็นน้ำส้มครั้นบริสุทธิ์นะคะ น่าจะบดมาประมาณห้าหกลูกน้ำส้ม
ว่าจะอร่อย น้ำส้มไม่ถูกเลยนะ อันนี้เมนูที่เราทีว่าเราสั่งไว้นะคะ
ที่คั้นอ่ะ 3 ลูก
แต่ว่าภาพที่ได้มาจริงๆมันไม่ตรงปกอ่ะ แต่เราก็จะลอง